นี่พามาเบิงมะละกอจ้าดกคักดกแน่ มะละกอ นี่ก็ต้นดกดกเพิ่นค่ะ อันนี้ก็ย่อยย้ำยางอยู่ มะละกอเยอะมากเลยเวลามีบ่อยากย้ำอยากบ่มี ดกคักดกแน่ค่ะ มะละกอที่สวนเราเองจ้าคุณนะ ตำกินน้ำบ่ท่านถ้ากินหน่วยสุกค่ะ หน่อยย้ำยางหน่อยย้ำยางดกคักดกแน่ กินน้ำกับบ่ท่าน รอกินผลสุก อันนี้เป็นปันต้นแปด ดกคักดกแน่ ดกอย่างนี้มีอีกบ่ขนาดน้ำกับบ่ค่อยได้หดปุ๋ยกับบ่ค่อยได้ใส่ ดกคัก ที่สวนเราเองค่ะ อันนี้มาผ้าเบิง กล้วย ต้นเตี้ยกำลังออกลูก อันนี้ กล้วยต้นเตี้ยออกหน่วยหนึ่ง อันนี้ออก หลายหน่วย มะละกอต้นเตี้ย <laughs> ว่าหันเบาผิด <laughs> กล้วยว่าสันว่า หมักหุ่งต้นเตี้ยกำลังออกว่าท่านได้ปิดซิมลองเบิ่งอยู่เป็นจังใดบุ เป็นตาแสบว่าเป็นตาแสบเดี๋ยวจะลองปิดตำเบิ่งจักเถื่ออยู่มะละกอพันเตี้ยค่ะ เตี้ยอีหลี